วันนี้ จะพามากิน แซลมอนช็อตนะคะร้านไทย ที่นี่เนาะเดี๋ยว ให้ดูร้าน เรามาเป็นโต๊ะแรกนะคะวันนี้ จะมาดูซิว่ามีอะไรน่ากินบ้างร้านสวยนะเนี่ยดูดิ โอ้มืดหน่อยๆมืดมัวสลัวบรรยากาศน่านอน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แซลมอนช็อตหน้าตาจะเป็นยังไง
ต้องแยกส่งเขาตักใส่ถ้วย
มา มาแล้วมาแล้วหมึกช็อตมาเอออะไรนะ กุ้งเอออะไรวะแซลมอนช็อต
กระดกใส่เลยทีเดียว
อันหนึ่งก่อนนะ
เขากระดกเลย
เสียบว่ะ สิเป็นยังสี่ กระดูกอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว
อือหือ
ใส่เข้าไปอ้าปากกว้าง
โอ้โหจะสำลักตายไหมน่ะ
ๆใส่ไป ปิดปากลง
อือหือ
ใส่เลย
เข้าปากมันย่าใหญ่ อืม
นับนับมาไม่นิดนะ
แซ่บอยู่สมุนไพรเยอะ อืม นึกว่าจะเป็นตอนยาวๆแล้วก็จุ่มแล้วก็กินเลยงั้นนะ
ช็อต
คำใหญ่อยู่นะกระดกไม่ได้
อืมก๋วยเตี๋ยวอร่อยไม่ต้องปรุงเลย
นี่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 เทออกแล้วอย่างนี้เลย
ตะเกียบมา
อืม อืม แซ่บ มันจะมีเขาจะใส่ ตะไคร้ ไข่ข่า แล้วก็ใส่หอมผักชีเพื่อดับคาว ได้อยู่ ต่อมาเป็น
ดึงเลยยกไป
ตำ ตำกุ้ง อ๋อค่ะ ขออีกช็อตหนึ่ง อืม ผง อืม
อืม อืม อืม
อร่อย
ผมตลก